เอ็นเปื่อยมากแล้วก็เนื้อเปื่อยมากมีเอ็นแก้วด้วยนี่ค่ะ ว้าวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอ็นเด้งเด้งเนื้อเปื่อยมีลูกชิ้นด้วย
อืม อืม ไม่เคี้ยวก็ละลายนะ
ไม่เคี้ยวก็ละลายใช่ไหม <laughs> ค่ะ พอคนกินข้าวเสร็จก็ให้แมวกินข้าว นี่ค่ะใส่เครื่องทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อลงไปนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ ถ้าเอาไปคั่วก่อนนะคะ ก็จะหอมมากๆค่ะ แล้วก็จะใส่รากผักชีนะคะ ทุบลงไป ก็จะใส่กระเทียมนะคะ แต่ว่ากระเทียมแม่แหม่มไม่ได้ทุบนะคะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเราสไลด์แบบนี้ลงไปนะคะ สไลด์แบบนี้แนวขวางแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะไปเติมเต็มความอร่อยนะคะ ที่ลิ้นเรานะคะทำให้อาหารรสชาติอร่อยขึ้นค่ะ ต้องสไลด์แบบขวางๆนะคะ แหม่มก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปค่ะ ผักหลายชนิดนะคะ สามารถใส่เข้าไปเพื่อให้น้ำซุปหวานนะคะ หอมใหญ่ใส่ได้ แครอทใส่ได้ แกนกะหล่ำปีก็ใส่ได้ค่ะ แล้วก็ราก เขาเรียกว่าอะไรตั้งโอค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แม่จะใส่ผงปรุงรสค่ะ อันนี้เป็นผงปรุงรสเนื้อนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ผงปรุงรสหมูได้นะคะ นี่โอเค แม่แหม่มใส่ไปประมาณนี้ แม่แหม่มใส่เกลือค่ะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปค่ะ แม่แหม่มใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ แม่แหม่มใส่น้ำตาลกรวดค่ะ ใส่ใบเตยค่ะ แม่แหม่มก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ ดูค่ะ อันนี้มีส่วนของเอ็นแก้วด้วยนะคะ ก็จะใส่ลงไป แล้วก็อันนี้มีเนื้อติดมันด้วยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปื่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูก๋วยเตี๋ยวนะนี่ค่ะ แม่แหม่มตุ๋นไว้นะนี่ โอ้โห เนื้อนี่ค่ะ เอ็น นี่ค่ะ เอ็นแบบเปื่อยแล้ว เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะหั่นใส่หม้อแล้วก็เดี๋ยวเอาไปกินกันค่ะ โอ้โห นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นของเรา แม่แหม่มใส่ลูกชิ้นแล้วนะคะ ดูค่ะ เอ็นเปื่อยมาก แล้วก็เนื้อเปื่อยมาก มีเอ็นแก้วด้วยนี่ค่ะ น่ากินจังเลย ว้าว ได้แล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มา เดี๋ยวมากินกัน แม่แหม่มลวกผักลวกเส้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ตักใส่อย่างเดียวเลยค่ะ ทำให้พ่อแว่นก่อน ก็ใส่ผักนี่ก็เป็นผักบุ้งในสวนของเราค่ะ ผักบุ้งในสวนของเรา แล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ ในสวนของเราเหมือนกันนะ นี่ แล้วก็ในหม้อเนี้ยแม่แหม่มใส่หัวไชเท้าใช่ไหมคะ ก็ตักมาให้พ่อแว่น หัวไชเท้า ไม่รู้ว่าพ่อแว่นจะชอบลูกชิ้นไหม ก็เดี๋ยวตักให้เขาก่อน อันนี้มีเนื้อ โอเค นี่ค่ะ มีเนื้อ แล้วก็เดี๋ยวดูเอ็นแก้ว ไม่รู้ว่าพ่อแว่นเขาจะกินเอ็นแก้วไหม เดี๋ยวแม่แหม่มดูให้ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวตักน้ำให้เขาหน่อย ที่ญี่ปุ่นเริ่มอากาศหนาวแล้วนะคะ เนี่ย เราก็ทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน โอเค แล้วก็กระเทียมเจียวให้เขาสักหน่อย ต้นหอมผักชีเราปลูกเองค่ะ นี่ ใส่เยอะๆได้ แล้วก็พริกไทย ของพ่อแว่นได้แล้วค่ะ พ่อได้แล้วนะ แม่ทำให้พอแล้ว เดี๋ยวหน่อยนั่งตรงนู้นนะ
แม่ทำให้ น่ากินจัง
เดี๋ยวแม่จะเอาเนื้อตุ๋นให้หนู
แล้วหอม
หอม
หอมเกินไป
หอมใช่ไหม หนูเอาเนื้อตุ๋น
อยากจะกินเลย
เอาเนื้อเนาะ แม่ดูเนื้อตุ๋นให้หนูลูก นี่เนื้อลูก
แม่จ๋าแล้วก็ให้มารุมารุด้วย
หนูอยากลองกินลูกชิ้นเหรอลูก
ลูกชิ้นอร่อยมากนะชอบลูกชิ้นอ่ะ แต่ติดคอง่ายจริง
ลูกชิ้นหนูต้องกัดทีละครึ่งลูกนะ ไม่กินทั้งลูกนะลูกนะ เดี๋ยวมันติดคอ เดี๋ยวแม่เอาเนื้อตุ๋นให้
รู้นะ ซุปอร่อยมากอะสีนี้
ซุปอร่อยเนาะ แต่ว่าต้องกินคาเบสึนิดหน่อยด้วยนะ คาเบสึนิดหน่อย โอเค อุ้ย ใส่กระเทียมเจียวให้หอมๆ นัวผักชีไหม ให้มันหอมๆอ่ะ
อืม
เนี่ยเนาะ โอเค อ้าว ได้แล้วของโนอาลูก
โอ้น่ากินจัง
พอเดี๋ยวเส้นจะอืด หยุดก่อน
เดี๋ยวกินกัน จะได้กินนะ
กินเลยลูก หิวใช่ไหม อันนี้ของ
อยู่กันไปสิ
หิวเกินไปเลยเหรอลูก อันนี้ของพ่อลูก
โอ้โหบะหมี่พิเศษ น่ากิน
เส้นสวยนะ
นะ
ลองชิมน้ำก่อนสิ
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยนะ
อร่อยเกินไป
ใส่พริกได้
อืม
พ่อใส่พริกไหม
ดี
ไม่แต่ซุปก็อร่อยมาก
อร่อยกว่ากินที่ไทยอ่ะ
พ่อแพทบอกอร่อยกว่ากินที่ไทย
อืมรู้สิเนี่ย
เวอร์แล้ว แม่โรยต้นหอมผักชีให้พ่อยังจำไม่ได้
อืม
ซุป
อืม
อร่อยเกินไป
แม่ไม่รู้ว่าพ่อชอบกินลูกชิ้นไหมอะแม่ก็เลยตักให้แค่ลูกเดียว
โอ้ ครับครึ่งกล่อง
อร่อยเกินไป
ยังไม่เส้นอีกเหรอ
อ้าวไหนเมื่อกี้บอกว่ากินนิดเดียว
เนี่ยอร่อยเจ้
อะไรของพ่อเนี่ย
อร่อยกว่ากินเยอะอ่ะ
เมื่อกี้นี้ค่ะแม่เตรียมก๋วยเตี๋ยวให้เขาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกันเขาบอกว่า
โอ้ กินกับข้าวดีกว่า
เขากินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยเขากินขนมปังไปแล้วกินแค่นิดหน่อยพอนะ อ้าว ทางนี้จะเอาเส้นเพิ่ม จะเอาข้าวสวยไหมกินเป็นเกาเหลาอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวแม่ตักให้ หนูอยากเอาอะไรเพิ่มลูกบอกแม่มา
อืม
เอาอะไรเพิ่มไหม
ซุป
ลูก
痩せるの大変、太るの簡単。
อืม
พ่อบอกว่าอ้วนง่ายผอมยาก
อ้วนนะกลัวไม่ตั้งใจก็อ้วนเลย อ่ะเอามาหัว
เน่เน่เน่ไม่กินไข่กับก๋วยเตี๋ยวเนื้อพ่อ
ไม่ไม่ไม่
กินกับข้าว
ใส่ข้าวสิ
อ๋อกินกับข้าวเหรอ ทำเป็นเกาเหลาได้ อร่อยเลยใช่ไหม
เกาเหลาเป็นอะไร
เกาเหลาก็คือไม่ใส่เส้นลูกใส่แค่ผักกับเนื้อลูก เขาเรียกเกาเหลานะ
อืม
อุ้ยน่ากินจะตาย
อืมอร่อยจัง
ผักก็มีเพิ่ม
ยาสีฟันได้จัง
ติดฟันด้วยเหรอ
อืม
โอเคน่ากิน ค่ะคือแบบ เปื่อยๆ
อืม ไม่เคี้ยวก็ได้นะ
ไม่เคี้ยวก็ละลายใช่ไหม <laughs> แม่ตุ๋นจ้ะ กินข้าว ว้าวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอ็นเด้งเด้งเนื้อเปื่อยมีลูกชิ้นด้วย
มัส มัส
กินกันค่ะ พี่จิค่ะพี่จิหอม หัวแม่
もちろんもちろん
หัวแม่บานเลย
うん。
ของแม่เยอะ
อืม
เส้น ใช่ไหม
อย่างเงี้ยพอพอพอ พอพอแล้วนะ อยากใครกันอ้วนบอก
เส้นบะหมี่ไหมลูก ชอบใช่ไหม
อืม
เส้นเล็กก็มีนะลูก
อืม
แต่แม่ชอบเส้นบะหมี่ยี่ห้อนี้นะเหลืองดี
อืม
อืม อืม อร่อย
อืม
ในรู้สึกมาก
ชอบซุปมาก
อืม
อืม สมุนไพรดู
うん。トムトムした時にな、これを茹でた時についたやつ、パパのついてるから。
อืม
うん。
อร่อย ชื่นใจ อืม นี่น้องที่ซุปเปอร์ญี่ปุ่น
うん。
มีเส้นบะหมี่ขาย อร่อยดี เส้นบะหมี่ไข่ อืม อืม
ลูกชิ้นชิ้นหนึ่ง
ได้ตักเลย จะกินเป็นเกาเหลาก็ได้นะใส่ผักอ่ะ
อืมพอแล้ว
อืม
เย็นนี้ก็กินต่อได้
อืม น่ามีแรงยังลูก มีแรงยังคะ
うん。じゃあ全部食べれるかな。
อร่อยจัง กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
いや、全部食べれるか心配だ。
กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็จะลืมก๋วยเตี๋ยวไก่
うまいぞ。
ก๋วยเตี๋ยวไก่หนูก็ชอบเหรอลูก
うん。
あ、ลืมตัวกินเร็วไป
え
พ่อแว่นบอกว่าพ่อแว่นลืมตัวกินเร็วค่ะ
โอ้ยังเส้นบะหมี่ก็มีเย็นนี่ก็กินอันนี้ก็ได้
จะกินอีกตอนเย็นเหรอ
เย็นนี่ฮะเย็น
うん。
ได้ได้
ต้องขอบอกเมื่อแล้วตัว
อือหือ
อืม จะให้รู้กินหน่อยสิ
เอาลูกชิ้นเพิ่มใช่ไหม
อืม
กินข้าวลูก ถูกใจลูกชิ้นเหรอลูก อันนี้เขาเรียกว่าลูกชิ้นเอ็นนะลูก
อืม
อร่อยดี เนื้อเปื่อยก็เปื่อยดีค่ะ
ร้อน อืม อืมอืมอืม
เนี่ยค่ะ แล้วแม่แหม่มกินอย่างเงี้ยใช่ไหมน้ำซุปของแม่แหม่มเหลือแบบเนี้ยแม่แหม่มไม่ทิ้งหรอกนะ แล้วเวลากินมื้อต่อไปอ่ะแม่แหม่มก็จะตั้งหม้อแยกค่ะ ตักน้ำซุปอันเนี้ยมาใส่อันนี้ใช่ไหมเพิ่มแล้วตั้งไฟร้อนๆแล้วค่อยใส่เส้น เพื่อจะได้แบบกินให้หมดนะคะ เสียดาย เฮ้ยตักเพิ่มอีกแล้ว ค่ะ พอคนกินข้าวเสร็จก็ให้แมวกินข้าวค่ะ แมวบ้านแม่แหม่มมาให้กินข้าวเรียบร้อยนะ แล้วเขาก็ ไม่กัดกันนะคะ แม่แหม่มให้กินข้าวเป็นระเบียบค่ะ เรียงตามลำดับนะคะ นี่ น่ารัก วิ่งเล่นในสวนโหปีนนู่นปีนไปถึงต้นมะละกอเลยค่ะ แม่แหม่มเห็นอะ หิวกันใหญ่เลย แม่แหม่มให้กินอาหารเด็กนะคะ มาทำไมล่ะโกโก้ ไปกินไป ยังไงคะ นี่ไปปีนต้นมะละกอเธอระวังเดี๋ยวขนเต็มอะไรนะขนเป็นก้อน อิ่มแล้วเหรอลูก หนู ลาเต้ ตัวนี้ลาเต้ค่ะ ลาเต้อิ่มแล้วเหรอคะ ลาเต้อิ่มแล้วเหรอ ให้เขากินกัน ค่ะแล้วพอถึงเวลากินข้าวนะเขาก็จะมารอค่ะ เพราะว่าแม่แหม่มมาให้อาหารเป็นเวลาค่ะ เดี๋ยวพอเนี่ยแม่แหม่มวางไว้เนี่ย ให้เขากินสัก15นาทีค่ะ พอถึง15นาทีเสร็จปุ๊บแม่แหม่มก็เก็บอาหารเลยค่ะ แล้วให้เขากินเป็นที่ๆเขาก็จะรู้ว่าเนี่ยเวลากินข้าวเขาก็จะมารอตรงนี้ค่ะ เนี่ยมานั่งรอที่กล่องเนี่ยแล้วก็มามองกระจกค่ะ พออิ่มแล้วก็นอนเล่นกันเป็นกองตรงนี้เลย โอเคค่ะ นั่นคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ